รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมดรวรดมศรีสุขกับรายการชีวิตต้องวินและวันนี้นะครับเราจะนำพาคุณผู้ชมนะครับไปพูดคุยกับกูรูผู้รู้นะครับในเรื่องของการประกวดและก็วินทุกเวทีนะครับนั่นก็คือดรบ๊อบจุมพลโพธิสุวรรณครับสวัสดีครับดรบ๊อบครับแล้วก็แขกรับเชิญของเราอีกท่านนะครับคุณก้องกิจลภัสสวัสดีครับน้องก้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับคุณก้องครับ
โอ้โหเจอพี่บ๊อบนะครับดรป้ายแดงหมาดๆเลย
เออ
อยากจะพูดคุยนิดนะครับว่าที่มาของคำว่าวินทุกเวทีก่อนเป็นมายังไงเพราะว่าหนังสือเล่มนี้นะครับได้รับการยอมรับแล้วก็ติดตามของผู้เข้าประกวดที่อยากจะได้ตำแหน่ง
ครับผมก็ต้องบอกว่าวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นวันครบรอบ เจ็ด ปีของหนังสือเล่มนี้นะ
อืม
เพราะว่าหนังสือเล่มนี้นะครับ ชื่อว่า Win ทุก Way Way to Win
อืม
คัมภีร์พิชิตมงกุฎกลยุทธ์สู่ดวงดาวนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้พี่หนุ่มนะครับ
ครับ
พี่หนุ่มเป็นคนเป็นคนที่ดูเรื่องภาษาอังกฤษให้ Win ทุก Way Way to Win มันชื่อคล้องกันแล้วทำให้คนจดจำได้ง่ายนะครับ
ครับ
ซึ่ง เมื่อวันเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก เนี่ย เราได้ทำการเปิดตัวที่โรงแรมปทุมวันปรินเซส ซึ่ง ในครั้งนั้นนะครับ ไฮไลท์กิมมิคของเรานะครับ ก็คือเป็นการรวบรวมนะครับบรรดา The Winner จากทุกเวที
อืม
The Winner เท่านั้นนะครับ จากทุกเวทีนะครับ
ครับ
โอ้โห ปีนั้นเด็กๆก็พูดแล้วขนลุก
ฮะ
ประมาณ ประมาณน่าจะสัก สามสี่ร้อยคนได้นะครับ แล้วก็มีอ่าลิบลี่
ฮะ
พี่พันธ์ลิบลี่นะครับ
ครับ
พัทยามาจดบันทึกสถิติไว้ว่าถือเป็นการชุมนุม The Winner ที่มากที่สุดในประเทศไทย ซึ่งจนถึงวันนี้ก็น่าจะยังไม่มีใครลงแชมป์ของเราได้นะครับ
อืม
ก็จริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้นะครับ เกิดจากการที่น่าจะเรียกว่าของของตัวของเราเองนะครับเป็นนักข่าวเนาะ
ครับ
อยู่
ครับ
อยู่บางกอกทูเดย์ แล้วตอนนี้เราก็จะมีดูแลหน้าอะไรต่างๆอะไรเงี้ย เราก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะ เวทีการประกวดเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจขาขึ้นขาลง เวทีการประกวดในเมืองไทยก็ยังคึกคัก
ครับ
อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองว่าเอ๊ะเราก็เวลาเราไปงานเป็นกรรมการเราเจอ พี่หนุ่ม
ครับ
นะประเสริฐเจิมจุติธรรมนะเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นชื่อนันทพัฒน์นะครับ
ครับ
แล้วก็เจอครูปิ่นปิ่นสิริสิริปิ่นเจอพี่ปุ๋ยอนุรีอนินบนตอนนั้น
ครับ ครับ
อ่าเป็นผู้บริหารอยู่ เอ็ม ที ไอ ตอนนี้ไป
ครับ
ปลูกอะไรนะปลูกเศรษฐกิจพอเพียงที่ชุมพรละนะแล้วก็มีพี่หนึ่ง
โอเค ครับ ใช่ครับ ฮะ
พี่หนึ่งเอ่อหนึ่งธนาธรซึ่ง
ฮะก็ไปพักผ่อนแล้ว
เสียชีวิตเนื่องจากว่าแกเป็นโรครุมเร้าหลายหลายโรคซึ่งเสียชีวิตครบรอบวันเสียชีวิตแกหกหกหกปีเจ็ดปีเมื่อวันที่ยี่เอ้ยโทษที
ครับผมฮะ
สามปีเมื่อเมื่อวันที่
ครับ
เอ่อเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าอะไรเงี้ยที่ผ่านมานะครับ
ที่ผ่านมาครับผม
ก็ เราก็มาคุยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วอ่ะ เราก็คุยกันถูกคอ
ครับ
เราน่าจะมาตั้งกลุ่ม
ฮะ
เกี่ยวกับเกี่ยวกับทำกิจกรรมนางงาม กิจกรรมการประกวดอะไรดีไหมอะไรเงี้ยก็คุยกันไปคุยมาเอ๊ะจะเป็นอะไรดี
ครับครับ
เพราะว่าถ้าเรารวมกลุ่มกันเพื่อที่จะไป ต่อยอดต่อรองสมมติว่าประกวดเวทีนี้ใช่ไหมถ้าถ้าพี่หนุ่มไปเป็นกรรมการพี่หนุ่มก็อาจจะดึงเราดึงครูปิ่นดึงพี่
ครับ อ่าครบทีม
พี่หนึ่งพี่ปุ๋ยครบทีมดึงกันไปเป็นข้อต่อรองอะไรกันอย่างนี้ไงฮะแต่เนี้ย
ครบทีม ครับผมครับ
หนึ่งในข้อต่อรองก็คือได้ลงข่าว อย่างน้อยที่สุดได้ลงข่าวในบางกอกทูเดย์เราไปเวทีไหนก็ตามเนี่ย
ครับอ่ะ ครับ ฮะ
ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้ลงข่าวอย่างน้อยที่สุดอะมีบางกอกทูเดย์หนึ่งสื่อที่ทุกคนจะได้ลงนะครับ
ฮะ ครับ ครับ ครับ
หลังจากนั้นมาก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะ เราก็ เขาเรียกว่าอะไร เราคาเบ็ดไปหนึ่งชั้นแล้วคือได้ลงข่าว
ครับ ครับ
แล้วเรามองว่าก็กลุ่มอื่นเขาก็มีกลุ่มเขานะ
ครับ
ใช่ไหมเรามองเอ๊ะเราทำไงให้หนึ่งแล้วเรามีเรื่องราวกันมากมาย แล้วแล้วแต่ละคนก็เขียนหนังสือได้หมดพี่ปุ๋ยจบวารสารศาสตร์ธรรมศาสตร์พี่ปิ่นจบนิเทศศาสตร์
ฮะ ครับ
จุฬานะบ๊อบสื่อสารมวลชนรามคำแหงพี่หนึ่งก็ก็ก็เป็นนักข่าวอยู่แล้วนะพี่เออแล้วก็พี่หนุ่มแกก็เรื่องของภาษาเรื่องของอะไรแก
จุฬา ครับ เป็นนักข่าวครับ ครับ นะ สละสลวย
เออเอแบกนะครับ
ครับ
ก็เลยว่าทุกคนมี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 ต้นทุนของการเขียนที่ดีเพราะฉะนั้น
ครับ
เรามารวมกลุ่มกันไหมเราเราเขียนเกี่ยวกับเรื่อง
ครับอืม
วิธีการประกวดแล้วก็ ก็พอตกผลึกแล้วก็แยกกันเป็นหมวดไป
ครับ
พี่พี่ อ่าพี่หนุ่มก็จะเขียนเรื่องนางงาม
ครับ
พี่ปุ๋ยก็จะเขียนเรื่องการเสื้อผ้าหน้าผม
ครับ
พี่ปิ่นก็จะเขียนเรื่องการใช้เสียง
ครับ
นะครับ แล้วก็พี่หนึ่งก็จะในแบบ
ครับ
ของบ๊อบก็คือว่าเรื่องเกี่ยวกับการพูดแล้วบวกกับการทำยังไงให้ชนะใจสื่อมวลชน เพราะว่าเวทีต่างๆ
ครับ
โดยเฉพาะเวทีใหญ่เนี่ยก็จะมีการเก็บตัวเจอสื่อมวลชนอะไรต่างๆนะก็เลย
ครับ
ก็เลยมาเริ่มต้นที่บางกอกทูเดย์ก่อน
ครับ
อาทิตย์หนึ่งอ่ะทุกคนต้องเวียนกันเขียนห้าคนนะต้องไฟบังคับเลย
อืม ครับ
ใครเขียนไม่ทันก็ต้องแบบโทรคุยกันแล้วก็บ๊อบก็จะเป็นคน rewrite ให้ถ้าเกิดมันมันปัจจุบันทันด่วนอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ
ก็รวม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 พอมันได้หลาย ๆ ตอนขึ้นเรื่อยๆก็ ก็กลายไปเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มนี้โป๊ะออกมา
นะครับ เอาละครับและตอนนี้นะครับน้องก้องนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของผู้เข้าประกวดเป็นตัวแทนของหนุ่มๆมีอะไรอยากจะถามพี่บ๊อบบ้างครับ
ครับก็อยากจะถามว่าในการสมมุติเราไปเจอ first impression นะครับก็คือครั้งแรกที่เราจะเจอกับกรรมการหรือว่าผู้สื่อข่าวเนี้ยเราควรจะต้อง มีการพูดยังไงแล้วก็ทำตัวยังไงให้มันดูแบบว่าอ่าครั้งแรกเห็นแล้วชอบเลยนะครับ
ครับผมแน่นอนครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการทำการบ้านนะครับการตีโจทย์ให้แตกนะครับ
ครับ
เอาง่ายๆเลยนะครับอย่าง มิสทิฟฟานี่ยกตัวอย่างมิสทิฟฟานี่เลยในแต่ละปีเนี่ยเขาจะมีคอนเซปต์แตกต่างกันไป ก็จะมีน้องๆที่ที่ติวอยู่เหมือนกันนะครับบ้างก็ถึงมงบ้างก็รองหนึ่งรองสองตุบก็มีนะครับแต่นี่สิ่งหนึ่งที่จะเน้นให้น้องได้ได้ทำการบ้านเลยก็คือว่าไปดูซิว่าคอนเซปต์ปีนี้
อืม
คืออะไรนะ
ครับ
อ่าอย่างของมิสทิฟฟานี่ปีนี้คือ motivator นะครับก็คือการเป็นผู้เขาเรียกมันต่างจาก influencer influencer คือผู้ทรงอิทธิพลในในในโซเชียลมีเดียแต่แต่อ่า motivator เนี่ยก็คือ อ่าคนที่กระตุ้นกระตุ้นให้ผู้คนน่ะ ได้มาปฏิบัติตามในสิ่งที่เห็นชอบเห็นดีเห็นงามโดยตัวเองเนี่ยได้อาจจะทดลองมาแล้วว่ามันดีอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปทำความเข้าใจกับตรงนี้ให้เยอะๆที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะสร้างสร้างความประทับใจคณะกรรมการคือการทำการบ้านนั่นเองการทำการบ้านเนี่ยจะทำให้เรารู้เป็นมิติ นะลึก นะแบบคมชัดลึกเลยพูดง่ายๆเพราะว่าถ้าตราบใดที่เราแบบไม่ทำการบ้านเอาเอาดับหน้าเราก็ไม่ต่างจากคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยการประกวดก็คือการเลือกที่หนึ่งแค่คนเดียวหรืออย่างมากก็มีรองอีกสองคนหรือสี่คนนะเพราะพื้นที่น้อยมันต้องใช้สอยประหยัดเพราะฉะนั้นคนที่เก่งที่สุดเท่านั้นหรือคนที่บกพร่องน้อยที่สุดเท่านั้น
ครับอ่า ครับ ฮะ
ก็จะได้ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะแนะนำก็คือว่าต้องทำการบ้านไปให้ดีว่าเวทีนี้เขาต้องการอะไรประกวดอะไร
ครับ อืม
นะแล้วก็ทำไปตรงนั้นแล้วก็ตอบโจทย์ให้ถูกคุณสมบัติวัตถุประสงค์ความตั้งใจของเราอะไรเงี้ย
ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆในเรื่องของการสร้าง character เพราะว่าคุยกับอ่าคุณบ๊อบนะครับ ดรบ๊อบของเราเนี่ย ในเรื่องของข่าวเรื่องของ พี อาร์ สำคัญมากพี่บ๊อบว่าเพราะว่าเราสังเกตว่าเวทีนางงามระดับประเทศเขาจะสร้างข่าวสร้างกระแสแล้วก็สร้าง character ของผู้เข้าประกวดหมายเลขนั้นเบอร์นั้นจนคนดูจำได้ อย่างนี้จำเป็นไหมครับ
ก็ต้องจำเป็นนะครับเพราะว่าสมมติว่าสามสิบคนห้าสิบคนหรือเจ็ดสิบเจ็ดคนอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเรามี
อ่า
charac ถ้าเราเขาเรียกว่า unique นะครูกิตก็จะบอกว่า unique เอกลักษณ์เราเราต้องสร้างเอกลักษณ์เราให้มีความโดดเด่น
สร้าง story ใช่ไหม
โดดเด่นที่นี่หมายถึงว่าโดดเด่นทางด้านไหนเช่นโดดเด่นด้านบุคลิกภาพเช่นสูง เป็นคนที่สูงผิวขาวดูสะอาดสะอ้าน สองก็คือดูเรื่องจากการพูดจาพูดจาดูดี นะแล้วดูแบบเหมือนเอาง่ายๆเหมือนเหมือนผู้เข้าประกวดเวทีหนึ่งที่แบบดูแล้วเออดูดีมีสาระพูดจาดูมีสีสันอะไรเงี้ยแล้วก็อันที่สามคือเรื่องของนิสัยใจคอ นิสัยใจคอเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่ดูดีดูดีนะครับแล้วก็ เป็นเอ่ออัธยาศัยดีเป็น
อัธยาศัยดี
ฮะ
มิตรภาพกับคนอื่นแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือความคิดสร้างสรรค์คือเราต้องมีแนวความคิดสร้างเช่นสมัยก่อนนางงามเป็นหมอเราตื่นเต้นมากเลยแบบ
ครับ
ยังไม่เคยมีหมอเข้ามาประกวดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อน้องก้องเองจะต้องสร้าง
อ่า
character ว่าเช่นเคยทำอะไรก่อนเช่นสมมติ
ครับตอนนี้ให้สร้างเลยสมมุติตอนนี้เราเริ่มขั้นตอนแรกเลยเหลือเวลาอีกไม่กี่วันจะประกวดแล้ว
เคย อ่ะ อ่ะ
เราควรจะสร้าง story ยังไงให้เป็นที่จดจำว่าก้องกิตรพัฒน์คือใคร
อืม
เราจะต้องเริ่มจากยังไงครับอันนี้
มันก็มีสองแบบก็คือแบบโดยบังเอิญกับแบบโดยที่แบบว่า
จะสร้าง
จัดสร้างขึ้นมาโดยบังเอิญเช่นสมมติอย่างเงี้ยสมมติว่าเรา เห็นหมูหมากาไก่อย่างเงี้ยแบบอยู่เขาเรียกว่าอยู่บนถนนจะโดนรถชนหรือว่าได้รับบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยหรือเราจอดรถลงไปช่วยเหลืออะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งคนที่ที่
ไปช่วยเหลือ อ่า
เจ็บอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะมีถ่ายคลิปอะไรไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่า
มันต้องมีคนไปโพสต์อยู่แล้วว่าหนุ่มหล่อน้ำใจงามอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็
ฮะ อื ม
หรือว่าเข้าไปช่วย เช่นเรื่องอะไรอ่ะคือ เขาเรียกว่าคนตกทุกข์ได้ยากอะไรต่างๆแล้วก็ทำให้ทำให้น่าสนใจอีกประอีกประเด็นหนึ่งก็คือก็ตั้งใจทำนั่นแหละเช่นสมมตินะ
อ่า ครับ
รับจ้างล้างจานส่งแกร็บ
อืม
ขับวินมอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแกร็บที่หล่อที่สุด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้มันอาจจะเกลอแต่อาจจะต้องคิดมุกใหม่
อ๋อ
มุกอะไรที่กระแสสังคมที่ที่กำลังแบบได้รับความนิยมเนี่ย โดยเฉพาะกระแสในโซเชียลมีเดียเพราะว่าเราปฏิเสธไม่ได้ว่ายุคนี้เป็นยุคที่เรียกว่าพลเมือง โซเชียลมีเดียเลยแหละ
ครับ
อะไรเขาเรียกว่าอะไรเอ่อ citizen เอ่อ ออนไลน์มาอะไรประมาณอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องตรงนี้เราต้องดูด้วยว่าตอนนี้เขามีเล่น
ครับ
TikTok หรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่เขามีตรงไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็ต้องดูด้วยโซเชียลมีเดียต้องตามด้วยนะเป็น loop มาเลย TikTok YouTube Facebook Instagram อะไรต่างๆก็ต้องทำให้มันเป็นเป็น loop ของมันเลย
เป็นลูปเดียว
ใช่บางคนเล่น Facebook อย่างเดียวไงพอถาม Instagram ไม่มีหรือเล่น
อ่า ครับ
Instagram อย่างเดียวแต่ Facebook ไม่มี
จำเป็นมากไหมครับถ้าในทุกวันนี้
จำเป็นครับเพราะว่าโดยเฉพาะในช่วงที่เราเกิดยุคโควิดอ่ะคนจะหันมาสนใจโซเชียลมีเดียมากสังเกตดูสิ คนแก่เนี่ยเล่นเป็นนะโอ้โหแบบที่เชี่ยวชาญมากทุกคนหันมาสนใจมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
จะสังเกตได้ว่าอย่างสินค้าออนไลน์เนี่ยก็จะมีการสั่งยอดสินค้าเพิ่มมากขึ้นเพราะคนแก่เกษียณอายุแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าตังค์มาทำอะไรไงเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
สินค้าออนไลน์ถึงเติบโตอย่างเช่นเดียวกันอ่ะถ้าเรามีกิจกรรมอะไรดีๆอะไรทำดีๆลองลองเขาเรียกว่าคอนเทนต์บาง
อ่า
จริงๆแล้วพี่แฮกอ่ะก็เก่งในเรื่องการวางคอนเทนต์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าสมมติถ้าจะสนับสนุนใครสักคนเนี่ย ก็เชื่อว่าพี่แฮกทำได้แต่เพียงแต่วางคอนเทนต์ให้น่าสนใจเพราะทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลในสากลโลกเนี่ยจะทำอะไรก็แต่เนี่ยถ้าเราวางคอนเทนต์ดีเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งแต่ถ้าวางคอนเทนต์ผิดเนี่ยชีวิตเปลี่ยนเลย
อืม คือพูดง่ายๆว่าไม่ใช่ว่าเราเป็นใครคนใดคนหนึ่งที่แค่หน้าตาดีแล้วเดินมาประกวดแต่ถ้าเราเป็นใครก็ได้หน้าตาดีสมมติว่าเราเป็นเทรนเนอร์หรือสอนอยู่ในฟิตเนสหุ่นดีก็จะมี story ในเรื่องของการ
เออ
train เรื่องของการฟิตเนสก็จะลงรูปแบบ body บ่อยๆอันนั้นก็จะติดตาว่าอ๋อมิสเตอร์เวทีนี้
เออใช่
จังหวัดนี้เป็นคนนี้อย่างนี้ใช่ไหมครับพี่บ๊อบ
ใช่ก็ต้องบอกว่าธรรมดาโลกไม่จำต้องหาอะไรสักอย่างทำเนาะ
อืม
อย่างอย่างสังเกตเห็นนะบางทีบางอย่างเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่างเช่นเห็นภาพอยู่ภาพหนึ่งเด็กอ่ะไหว้ครูอย่างเงี้ย
ครับ
ไหว้ครูไหว้ครูอย่างเงี้ยนอนไหว้นอนไหว้ครูไปเลยอย่างเงี้ยกลายเป็นภาพที่แบบคนแชร์กันเต็มไปหมดเลยอันนี้คือยกตัวอย่างต้องเอาต้องเอาไปต่อยอดกันเองแต่ที่สำคัญที่สุดคือต้องทำเป็นทีมเวิร์กนะเพราะสังเกตว่านางงามในแบบที่ประสบความสำเร็จในการประกวดได้ที่หนึ่งหรือได้อันดับรองๆเนี่ย
ครับ ใช่ อ่ะ
ล้วนแต่มี
กระแสต้องมา
ใช่ล้วนแต่มีทีมเวิร์กด้วยคนเดียวเอาไม่รอด
อ่ะ ทีนี้อยากจะถามอีกเรื่องนึงถ้าเป็นผู้ชาย ควรจะสร้างกระแสยังไงที่ให้เป็นที่จับตามองของสังคมแต่ยังไม่ตอบตอนนี้เดี๋ยวให้พี่บ๊อบได้คิด แล้วก็ไปแนะนำน้องก้องเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันครับ เอาละครับตะกี้นะครับก่อนพักเบรกเราก็คุยกันถึงเรื่องการสร้างกระแสให้กับผู้เข้าประกวดอย่างที่ดร.บ๊อบของเรานะครับบอกว่ามันก็มีความจำเป็นมากทีเนี้ยอย่างเนี้ยถ้ามีโจทย์มาพี่บ๊อบในฐานะที่เป็นกูรูเช่นเดียวกันในเรื่องของการตัดสินเราควรจะมีกระแสอะไรยังไงบ้างครับ
กระแสแล้วผมว่าต้องดูต้องคือต้องคุยกับน้องก่อนใช่ไหมจริงๆแล้วคือ
อืม ต้องมีการพูดคุยกัน
ใช่มันต้องอย่างถ้าเป็นสินค้าเราก็ต้องศึกษาตัวสินค้าว่าสินค้าคืออะไรอย่างน้องก็เหมือนกันว่า
อ่า ชอบแมวไหม
ต้องคุยว่าเออน้องถนัดด้านไหนอย่างเงี้ยเป็นทาสหมาแมวไหม
อ่า
นะชอบอะไรเป็นพิเศษกิจกรรม
อืม
หรือความสามารถของเราคืออะไรอะไรต่างๆเนี่ยแล้วจากนั้นอ่ะเราก็จะดึงตรงเนี้ยบางทีอ่ะน้องอาจจะคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญหรืออาจจะเป็นแบบใกล้เกลือกินด่างเส้นผมบางภูเขาอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราดึงมาแล้วทำให้แบบ
อืม การเป็นจิตอาสาสมมุติเนาะ
ให้น่าสนใจ ใช่อันนี้อันนี้เคยนะฮะว่าอย่างน้องที่เคยประกวดมิสทิฟฟานี่อยู่ปีหนึ่งนะก็น้องเขาสร้าง
ครับ
story น้องสร้าง story ก็คือให้น้องไปสมัครเป็นจิตอาสาตอนนั้นคือในหลวงรเก้านะท่านสวรรคตแล้วก็จะมีโครงการจิตอาสามีผ้าพันคออะไรสีเหลืองหมวกอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นให้น้องไปสมัครแล้วให้น้องลงอินสตาแกรมแล้วนู่นนี่แล้วก็เราเอาตรงนั้นอะเอาน้องมาสัมภาษณ์ว่าทำไมถึงอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ฮะ ครับ จากใจ
ใช่เป็นกิจกรรมซึ่งน้องเป็นคนที่จิตอาสาอยู่แล้วแต่น้องอะไม่รู้ว่าเราเป็นสื่อเราจะรู้ว่าตรงนั้นมีตรงไหนอะไรยังไงอะไรต่างๆแล้วก็บอกเฮ้ยเขามีรับสมัครอันนี้อยู่จิตอาสาอยู่ที่สนามเสือป่า
อ่าฮะ ครับ ครับ
ไปสมัครเลยปรากฏน้องเร็วมากพรุ่งนี้น้องไปสมัครปุ๊บส่งรูปมาปั๊บเลยพี่หนูสมัครเรียบร้อยอ่ะลงอะไรอะไรยังไงแล้วยังเธอก็ลงตึ๊ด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 เราก็สัมภาษณ์น้องเราก็สัมภาษณ์น้องไปต่างหากว่าคือเราเราอาจจะเป็นลักษณะว่ามีโอกาสได้เจอน้อง
ครับ
ก็มาสัมภาษณ์ลงสื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงแล้วเราไม่ได้แปลว่าเราส่งนางงามเข้าประกวดนะ
ครับ
แต่น้องขอคำแนะนำจากเราแล้วแล้วก็เหมือนครูบาอาจารย์คนหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ถามว่าเราก็ไม่ได้เขาเรียกว่าเราไม่ได้เป็นกรรมการเวทีนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าเราให้โอกาสน้องเขาสื่อตรงเนี้ยให้น้องเขาได้ลงเพราะฉะนั้นต้องถามกล้องว่ากล้องความสามารถพิเศษของกล้องคืออะไร
ครับ ได้ครับผม
ก็ถือว่าการสร้างคอนเทนต์สร้าง status ตัวเองให้ชัดเจนเป็นที่น่าจดจำถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆน้องก็อยากถามอะไรพี่บ๊อบอีกครับ
ใช่
ก็ตอนนี้อยากถามว่าถ้าเกิดว่าสมมติคนที่ไม่มีทักษะเกี่ยวกับอะไรเรื่องพวกนี้เลยอย่างนี้เขาจะสามารถเข้ามาทำอะไรตรงจุดนี้ได้บ้างไหมเผื่อท่านผู้ชมทางบ้านเขาดูอยู่ว่าแบบอยากจะมาเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่มีทักษะการพูดไม่มีทักษะการแสดงไม่มีทักษะเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
ตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามันมีความได้เปรียบเสียเปรียบอยู่เพราะฉะนั้นเราจะอาจจะเสียเปรียบคนที่เขาเจนเวทีหรือว่าคนที่เขามีเพชรก็เหมือนขับเครื่องบินหรือว่าชกมวยเนาะถ้าเรามีโอกาสลงนวมบ่อยๆแล้วก็ลงชกเยอะๆอย่างเงี้ยความชำนาญก็มีมากขึ้นและคนที่เพิ่งมาเนี่ยก็อาจจะเสียเปรียบหน่อยบางทีอาจจะได้รูปเรื่องของรูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลาอย่างเงี้ยแต่บางทีลูกล่อลูกชน
อืม ครับ ครับ ไม่มี
ไม่มีเพราะฉะนั้นอยากบอกว่าถ้าเกิดใครมาใหม่เนี่ยอาจจะต้องมีพี่เลี้ยงหรือทีมงานที่
อ่า
ต้องคอยช่วยดูแลถ้ามาเดี่ยวๆโดดๆเนี่ยโอกาสที่จะชนะเนี่ยมันจะยากเพราะว่า เราก็ต้องบอกว่ามันมีผู้เข้าประกวดที่แบบมีทีมเคี่ยวลากดินอยู่แล้วอะไรแล้วที่เขารู้เจนจัดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันเรา สมัยเนี้ยเหมือนสมัครงานเนี่ยพี่แฮก
ครับ
เขาจะบอกว่าเขาต้องการคนที่มีประสบการณ์เขาไม่ต้องการคนมาใหม่ๆไม่มีเวลามาสอนมา
อะฮะ
train งานหรอกอะไรอย่างเงี้ย
ฉะนั้นก่อนที่คุณจะประกวดคุณก็ต้องเตรียมตัวมาให้พร้อม
ตัวไม้พร้อม
ครับ
หล่อพร้อมใช้อย่างเงี้ย <laughs> หล่อพร้อมใช้
<laughs> เราพร้อมใช้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า อย่างเรื่องของการพูดอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีการเตรียมการพูดที่ดีมาใช่ไหมแล้วก็ต้องดูกาลเทศะที่เราจะพูด
ครับ
เราก็ต้องดูว่าคนที่จะฟังเราคือใครอะไรเงี้ยเนี่ยองค์สามองค์สิ่งเนี่ยเป็นสำคัญมากตัวเรา เราต้องเตรียมตัวมาให้ดี
ครับ
วัต วัตถุประสงค์ที่การพูดคืออะไรอันที่สองคือดูกาลเทศะสถานที่เราจะพูดอันที่สามก็คือ คนที่จะฟังอ่ะเป็นใครอะไรเงี้ยต้องต้องต้องทำการบ้านให้ดีแล้วภาษาเนี่ยแยกเอ่อมักจะบอกเสมอว่า เวลาถามนางงามในแบบทั้งหลายแหล่น่ะมาประกวดเพื่ออะไรอยากได้ประสบการณ์ที่ดี เราก็เปลี่ยนคำพูดใหม่ว่า สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชีวิตมาเติมเต็มให้กับชีวิตมาสร้างสีสันกับชีวิตเวลาพูดออกไปแล้วเนี่ยกรรมการเขาก็จะเฮ้ยอะไรเงี้ยมีเด็กคนนี้ใช้ภาษาเป็นหรือแม้แต่ว่าอย่างลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายแหล่เนี่ย จะให้ส่งคำคมมาทุกวันไปก๊อปมาเลยคุณชอบคำคมมันในนั้นมีเยอะแยะในในในเข้าไปใน
อืม
Google นะก๊อปมาเลยอย่างเช่น ที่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 ชอบนะครับอย่างเช่นเอ่อ แม้นเราเราจะไม่ไปถึงดวงจันทร์แต่เราก็ภูมิใจที่อยู่ท่ามกลางแห่งดวงดาวอะไรเงี้ยมันมีคำคมที่แบบมันสามารถที่เอาไปใช้ได้
อืม
และอย่างแม้แต่แต่แต่ล่าสุดที่ติวน้องไปประกวดนางงามเนี่ย ก็จะบอกเสมอทุกคำตอบพยายามแบบสอดแทรกคำคม ให้มีความเหมาะสมอยู่ตรงนั้นอย่าไปแบบแบบยัดเยียด หรืออย่าไปแบบดูแล้วมันท่องจำอะไรเงี้ยคือแบบ หาคำคมทุกมาใส่ทุกคำตอบให้ดูเนียนๆไปอะไรเงี้ย อย่างเงี้ยเนี่ย
อืมก็ถือว่าการพูดการตอบคำถามแล้วก็การได้อ่านหรือ การทำการบ้านบ่อยๆได้ทำข้อสอบบ่อยๆมันก็จะสามารถสร้างความมั่นใจมากยิ่งขึ้น
ใช่
ทีนี้ในฐานะคุณบ๊อบอ่านอกจากนี้แล้วเนี่ยในเรื่องของเป็นสื่อมวลชนด้วยเวลาสื่อมวลชนเวลามองผู้เข้าประกวดฝ่ายผู้ชายทุกวันเนี้ย พี่บ๊อบมองเป็นยังไงบ้างครับ
มองเหรอ จริงๆแล้วมันอยู่รสนิยมในการของแต่ละคนเนาะเพราะว่ามันทีรสรสนิยมของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ครับ ฮะ
อย่างทางของของตัวเราเนี่ยถ้ามองคือมองว่าลุคที่จะนำไปใช้งานต่อได้ คือไม่ใช่ คือหล่อแล้วหล่อแล้วหล่อไงหล่อแล้วนิสัยไม่ดีก็เอาไปทำอะไรอ่ะก็มันทำอะไรไม่ได้คือต้องหล่อด้วย ดูแล้วหล่อนิสัยดีเออน่าจะขึ้นกล้องนะน่าจะ ไปต่อยอดงานด้านอื่นได้เช่นอาจจะพูดดีไปต่อยอดงานพิธีกรอ่านักแสดงดีอาจจะไปต่อยอดงานแสดง หรือเอ่อ พูดดีอาจจะเป็นผู้ประกาศข่าวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือร้องเพลงเก่งเก่งไงก็อาจจะไปสายร้องเพลงก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องอย่างอย่างที่บอกแหละว่า first impression ที่มองครั้งแรกก็คือเห็นแค่โอเคเด็กหน้าตาดีมากเอาสักแป๊บเกาแค่ขี้มูกเอาแค่แป๊บเกาก้นอะไรเงี้ยสักแป๊บหนึ่งพูดจาหยาบคายอะไรเงี้ยอัน
ครับ
อ่า
นี้มันมันก็ไม่ใช่แล้วไงไม่มันต้อง
ครับ
ทั้งข้างนอกและข้างในมันต้องมันต้องกลมกลืนกลมกล่อม
อื ม ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดอ่ะมันต้องยิ้มแย้มเนาะอย่างพี่หนุ่มเคยบอกไว้ว่าคุณต้องพร้อมแต่ก้าวออกมาจากห้องก้าวก้าวมาจากห้องนอนก้าวมาจากบ้านเลยไม่ใช่แบบมาพร้อมตอนหน้าโรงแรมเดี๋ยวค่อยมาแต่งนู่นแต่งนี่อะไรไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าอย่างอย่างโดยเฉพาะเรื่องของการยิ้มแย้มแจ่มใสเจอใครยิ้มไปก่อนเขาจะเป็นกรรมการหรือเขาจะเป็นใครกูยิ้มไปก่อนแหละอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
นะยิ้มไม่ทำก็ก็อันนั้นไปใครจะไปรู้ใช่ไหมว่าคนที่เรายิ้มให้อาจจะเป็นผู้กำกับหนังกำกับละครอาจจะเป็นกรรมการก็ได้เขาจำได้เฮ้ยเด็กคนนี้น่ารักแบบยิ้มแล้วดูมีเสน่ห์ใช่ไหมสยามเมืองไทยสยามเมืองยิ้มอยู่แล้วนี่
ครับ ครับ
ใช่ครับ
นะครับนี่ก็คือความรู้นะครับที่เราได้รับจากพี่บ๊อบในวันนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะถามนะครับว่าเวลาเราเจอคำถามยากๆแล้วบังเอิญถ้าตอบไม่ได้จริงๆมันก็เคยมี
อ่ะ
เราใช้วิธีแก้สถานการณ์ยังไง
มันก็ดีมันก็ต้องดูที่ว่าคำถามนั้นน่ะมันคืออะไรแล้วก็บริบทรอบข้างของคำถามคืออะไรซึ่งบางทีแล้วเอาก็ต้องบอกไปตามตรงที่บอกเออคำถามคำตอบอันนี้นะครับคือผมไม่ทราบครับแต่เท่าที่ผมได้ศึกษาได้ดูเนี่ยเออน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่านะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมจะขออนุญาตเอาไปศึกษาให้ได้ข้อมูลมากขึ้นแล้วผมจะนำสิ่งที่ผมได้ศึกษานะไปใช้หรือไปบอกกล่าวของคนรอบข้างให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
เขาต้องบอกยกตัวอย่างนะอย่างเช่นสมมุติว่าเอ่อยกตัวอย่างเฉยๆนะเอาไปใช้เองนะก็คือว่ามันเป็นบริษัทถุงยางอนามัยยี่ห้อหนึ่งนะเขาเปิดรับสมัครพนักงานผู้จัดการฝ่ายการตลาดแล้วปรากฏว่าวันแรกที่เขาได้รับตำแหน่งก็เป็นวันที่ประชุมใหญ่เลยประชุมแล้วก็แนะนำผู้บริหารคนใหม่ผู้จัดการฝ่ายการตลาดแล้วเขาก็ถูกถามมาว่าเออตัวชื่อคุณแฮกแล้วกันคุณแฮกเอ่อไม่ทราบว่ายอดขายถุงยางอนามัยปีนี้เป็นอย่างไรบ้างอ้าวกูคือไม่ได้เตรียมตัวมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไงคือเตรียมนึกว่าแบบแค่แบบแบบเออไม่แนะนำกันอะไรกันเนี่ยเขาก็บอกว่าเออณข้อมูลตอนนี้เอ่อผมยังไม่ทราบข้อมูลที่ชัดเจนแต่ว่าแนวโน้มเนี่ยการใช้ถุงยางอนามัยน่าจะมากขึ้นเนื่องจากว่าตอนนี้มีคนคุมกำเนิดนะมีบุตรน้อยลงอ่ะเด็กประชากรเด็กน้อยลงก็แสดงว่ามีการคุมกำเนิดหนึ่งวิธีหนึ่งในวิธีการคุมกำเนิดนั่นคือการใช้ถุงยางอนามัยก็ต้องบอกว่าแต่แต่ว่าแนวโน้มน่าจะน่าจะยอดถุงยางอนามัยได้มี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 เพิ่มมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปสรุปมาให้อีกทีหนึ่งว่าปีนี้ยอดถึงณวันนี้มันเท่าไหร่แล้วเราจะมีกลยุทธ์หรือกลวิธียังไงที่ทำให้ถุงยางอนามัยเราเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เป็นอยู่ในระดับอันดับหนึ่งเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยก็คือคือคือ
ครับ อ่า ครับ อ่า อืม ครับ ครับผม <laughs> ใช้อ่า สถานการณ์แล้วก็แก้ไขปัญหาให้ในปัจจุบัน
ใช่ แต่เราก็ต้องบอกนะแต่เราก็จะมีความพยายามที่ในการหาคำตอบมีพยายามที่ในการเรียนรู้ในสิ่งที่ที่ที่กรรมการถามมาอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ครับ ครับผมโอ้โหนะครับเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วมากๆและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะครับที่เราได้ฟังจากดรจุมพลหรือพี่บ๊อบของเรานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วสวัสดีครับ